สวัสดีค่ะ วันนี้มานา มา เคี่ยนงัว เอาน้ำให้งัว ฟ้าแลบปี้ปี้ตกไปทางอื่น นาเจ้าของแห้งกอดตอด มานาค่ะ มานา เอาน้ำให้งัวแม่เฒ่า มาซนจั่งใด บ่ซนดอก แต่เขาพี่บนเอาให้ บ่ซนเลย งัวแดง แดงทุกตัว ตัวใดก่อนดีวะ ตัวนี้ละกัน เอากินน้ำ จะได้กินหญ้า
ปานงัวน้อยขายาวคักว่ะ เห็นไหม
มาถ่ายใกล้
ตัวใด ตัวใดงัวเฮาวะ <laughs> แฮเบ ไอตัวนี้ งัวตัวนี้ ลูกงัวเจบนจ้ะ
บ่รู้ อิ่มแล้วเตี้ย
อิ่มแล้ว
เอาเนี่ย อิ่มแล้วเตี้ย อิ่มแล้วพอแล้วค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มไป อิ่มแล้ว ไป
เอาไปให้แม่นางกินต่อ มันกินบ่พุ่น
บ่กิน บ่กิน
ต้องมาติ
บ่กิน เพราะบ้านนี้จะกินหยัง คุต่อคุเท่านั้น
เอาละครับ ตัวนี้ราคาประมูลเริ่มต้นที่ 35,000 ครับ ตัวนี้ เลือด 90 ครับ ไม่ใช่เลือด 100 ครับ ตัวนี้ ดูครับ หล่อมากเลย โคตรหล่อครับ โคตรหล่อ
ตัวแม่เบิด
โคตรสวยครับ โคตรสวย ตัวแม่หมดครับ แล้วแต่ตัวผู้ เนี่ย พ่อบ่ยังให้เขามากุดเขาตัวละ 500 สุดยอดเลยนี่ ถ้ากุดเขานี่ ถ้ากุดเขามันเลยราคาเท่ากันเด้ เอางัวตัวน้อยตัวหลังคือบาด